สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับรถ Haval Jolion นะครับ ตอนนี้นะกำลังเป็นกระแสมาแรงนะครับ คันนี้เข้ามาตกแต่งนะฮะ ติดตั้งฟิล์มกันรอยภายในนะครับ แล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้าตรงรุ่นนะครับ ที่ร้าน Jspro นะครับ เราไปดูนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ เบื้องต้นนะครับลูกค้าติดฟิล์มกันรอยเบ้ามือด้วยนะครับ ตรงนี้นะฮะ ฟิล์มกันรอยเบ้ามือนี่นะครับ แล้วก็ติดในส่วนของนี่ครับ นี่มีหมดเลย ฟิล์มกันรอยภายในของเรา rose gold ตรงนี้ก็ติดนะฮะ นี่นะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับพวงมาลัย นี่ติดทั้งคันเลยนะครับ ในส่วนของฟิล์มกันรอยภายในเรือนไมล์นะครับ คอนโซลเกียร์หน้าจอนะครับผม ทีนี้เรามาดูในส่วนของระบบฝาท้ายไฟฟ้า เราก็จะมีสวิตช์นะครับ เปิดปิดหน้าคนขับนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีสวิตช์นะฮะ เมื่อเปิดไฟหน้าหรือไฟหรี่นะครับ จะมีไฟติดขึ้นมาที่สวิตช์แบบนี้ นะครับ สามารถสั่งได้ทั้งปิดและเปิด เดี๋ยวเราสั่งเปิดครับผม ฝาท้ายไฟฟ้าจะเปิดขึ้นมานะครับ นี่นะฮะ และทีนี้นะครับสำหรับตัวฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เราสามารถสั่งได้ทั้งปิดและเปิดจากตัวสวิตช์นะครับ แล้วเราก็กดปิดตรงนี้มีสวิตช์ตรงนี้นะครับ พร้อมกับมีระบบกันหนีบนะฮะ นี่นะครับมีระบบกันหนีบด้วยนะครับผม นี่ครับการติดตั้งการร้อยสายไฟไม่มีการตัดเจาะนะครับ รุ่นนี้เราร้อยเข้าช่องเดิมของรถเลยนะครับ ทีนี้เรากดปิดครับผม ระบบกรอนดูดนะครับจะเป็นระบบกรอนดูดบนนะครับ เวลาปิดเนี่ยจะนิ่มแล้วก็เงียบมากๆเลยนะครับ นี่ฮะแบบนี้ฮะอย่างกระจับวาง นี่นะครับ ทีนี้นะครับตรงนี้นะครับไม่ต้องดึงหรือกระชากนะครับ เรากดเปิดได้เลย นี่ครับ แบบนี้นะฮะ นะครับ เปิดปิดหน้าคนขับครับ เปิดปิดที่ฝาท้ายครับ ผมเปิดปิดด้วยรีโมทนะครับ ใช้รีโมทเดิมได้เลย ไม่มีการแก้ไขดัดแปลงนะ อีกอันที่บ้านก็ใช้ได้นะครับ เรากดปุ่มปลดล็อกรถ3ครั้งครับ นี่ครับฝาท้ายฟ้าก็จะปิดลงไปนะครับ เปิดปิดหน้าคนขับครับ เปิดปิดที่ฝาท้าย เปิดปิดด้วยรีโมทนะ และแน่นอนครับขาดไม่ได้เลยนะครับ กับระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนะครับ นี่นะฮะเวลาเตะนะครับผมเราเตะแบบนี้เลย ฝาท้ายฟ้าจะเปิดขึ้นมา สั่งได้ทั้งเตะเปิดและเตะปิดนะครับ นี่นะฮะ กำลังเป็นกระแสนะครับ ตัวนี้สำหรับฝาท้ายไฟฟ้า Haval Jolion นะครับ หากใครนะครับสนใจนะครับ ติดตั้งฝาท้าย Haval Jolion สามารถติดต่อได้ที่ร้าน JSPRO นะฮะเราติดตั้งด้วยช่างมืออาชีพนะครับ ที่มีประสบการณ์ในการติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้ามากกว่า 1,000 คันเลยครับ